สู่รายการเกมกำแพงซ่านะครับถือว่าวันนี้เป็นวันที่เราได้ทีมแชมเปี้ยนอย่างฝีมือสุดๆอย่างละเอียดงานละเอียดอ่อน
พอแล้ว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 
โฟมของเราไม่เสียหายแม้แต่
เอาเกมต่อไปมาเลย เอ็งยิ่งพูดข้ายิ่งอาย
แล้วก็มันเป็นความอัปยศอดสูของฟุตบอล
เจ้ากุ๊กกิ๊บ โอ้โหพอแล้วกิ๊บเอ้ย
ของ แต่ในรอบนี้ทีมสีน้ำเงิน
ครับ
นอกจากเป็นแชมป์ได้10,000ไปแล้ว
ครับ
ในรอบนี้คุณจะต้องช่วยกันฝ่าฟันช่วยกันคิดใช้ไหวพริบของพวกคุณ
ครับ
ฝ่าฟันกำแพงโบนัสไปให้ได้
นี่ไง
ถ้าผ่านกำแพงโบนัสนี้ไปได้นะครับ
ครับ
ทีมสีน้ำเงินรับเงินรางวัลเพิ่มไปอีกนะครับ 10,000 บาทจากเนเจอร์เก
เอาไปเลี้ยงลูก
และกำแพงในรอบโบนัสนี้มีชื่อกำแพงว่า กำแพงกลับหลังหัน
ไม่เล่นเสียงเหรอ กำลังหัน
แม่ไอ้นี่ตั้งแต่มีลูกแล้วใหญ่แล้ว
กำแพงกลับหลังหันพร้อมไหมครับ
พร้อมครับ
พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้วเชิญที่ Play Area
ไปพ่อลูกอ่อน ไอ้ตลกพ่อลูกอ่อนไปแล้ว
เดี๋ยวมาแรงหน่อยนะพี่เอาครับผม
ตั้งแต่มีลูกแล้วใหญ่แล้วมึงเนี่ย
กติกานะครับ เมื่อผมให้สัญญาณผ้าม่านจะเปิดเมื่อเปิดแล้วดูท่าทางบนกำแพงให้ดีนะครับเมื่อจำท่าทางของแต่ละคนได้แล้วผมจะสั่งว่ากลับหลังหัน ให้ทุกคนกลับหลังหัน
ครับ
แล้วทำท่าทางที่เราดูไปเมื่อสักครู่นี้พร้อมนะครับพร้อมครับมาลุ้นกันกับเงิน
ดีครับ พร้อมครับ
10,000 นะครับถ้าพร้อมแล้ว กำแพงซ่า
เอาเว้ย
ดูครับดูครับ อ้าวกลับหลังหันครับ กำแพงมาเลย ค้างไว้ครับค้างไว้
ภาพช้ามาแล้วครับกำแพงนี้ครับเป็นกำแพงที่ต้องกลับหลังหันที่ทั้ง3คนต้องจำภาพบนกำแพงให้ได้และก็ต้องหันหลังกลับไปทำท่าตามรูกำแพงนั้นๆครับแต่ดูท่าของแต่ละคนให้ดีนะครับว่าทำได้ตรงหรือเปล่า ลองดูนะครับว่าทั้ง3คนนั้นผิดคนละนิดผิดคนละหน่อยจากคนขวาสุดคนกลางส่วนคนซ้ายนั้นคนละเรื่องเลยครับผิดท่าสุดๆ ว่าแล้วทั้ง3คนก็โดนกำแพงชนร่วงลงน้ำไปพร้อมๆกันอย่างที่เห็นนี่แหละครับโอ้ย ทีมสีน้ำเงินนี่ว่าเก่งแล้วแต่ก็ยังปราบความซ่าของกำแพงของเราไม่ได้นะจ๊ะ
อะไรอ่ะ อะไรใครยืนทำท่าอะไรผิดฝั่งด้วยอ่ะ
โอ้ยนี่ครับผมเห็นน้องมันจะหล่นไงผมก็เลยในเมื่อเรารักกันเป็นทีมเราก็หล่นไปสามคน
อ๋อ ลงไปช่วยน้อง
สามคนเลยหล่นไปเลย
อ๋อจะได้เปียกเหมือนกัน
เป็นทีมเป็นทีมไป
แล้วแต่ทีมนี้ล่ะ
โอ้ไม่รักกันไงทีมไม่รักกัน
ทีมนี้เขาไม่รักกัน
ยังไงเราก็ชนะอยู่แล้ว
ตั้งแต่เริ่มแล้วไงทะเลาะกันตลอด
โอ้โหขี้คุยด้วย <laughs> ลงน้ำอย่างขี้คุยนะฮะอ้าวไม่เป็นไรนะสรุปแล้วนะครับทีมสีน้ำเงิน ร่วงนะครับไม่สามารถคว้าโบนัสจากเนเจอร์เกฟ เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณทั้งสองทีมนะครับทีมสีแดงและทีมสีน้ำเงินนะครับขอบคุณครับ โอ้โหสนุกสนานมันตั้งแต่ต้นรายการนะครับแน่นอนความสนุกสนานแบบนี้ต้องขอบคุณเนเจอร์เกม และสำหรับใครที่อยากจะมาร่วมซ่ากับเรานะครับสมัครเข้ามาร่วมเล่นเกมได้ทาง www.holeinthewallthailand.com หรือว่าเข้ามาติดตามความเคลื่อนไหวได้ก่อนนะครับทาง facebook.com/holeinthewallthailand วันนี้เวลาของรายการเกมกำแพงซ่าหมดลงแล้วนะครับกลับมาพบกับมาซ่ากับพวกเราได้ใหม่ในวันต่อไปวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ
ตอนต่อไปกำแพงซ่าต้อนรับแม็กก้าและเจจินไต และก็เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะนั่นน่ะทำไมมาอยู่ในรายการของเราด้วย แล้วเดี๋ยวกลับมาหาด้วยกันนะจ๊ะ